สวัสดีครับ เรามาชมน้ำตกบนยอดเขาอินทนนท์กันนะครับอลังการและก็สวยงามมากๆครับ น้ำตกแรกนะครับ น้ำตกแม่กลางครับ ผมแห่งตำบลบ้านหลวงนะครับอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ครับผม มาดูความสวยงามของน้ำตกแม่กลางนะครับ สวยงามมากๆครับผมดูบรรยากาศ เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ ผมนำมาฝากทุกท่านครับผมปอปานชาแนล มาดูกันต่อนะครับ ราชินีนะครับ ใหญ่สุดสวยสุดนะครับ แต่ก็งดงามตลอดปีนะครับ น้ำตกแม่ยะนี่เองครับผม บนยอดเขาอินทนนท์ครับ ไปกันต่อครับผมน้ำตกวชิรธารรำธารสวยมากๆละอองน้ำแบบเย็นชุ่มฉ่ำแรงมากๆ เวลาแดดออกกระทบกับละอองน้ำนะครับ จะเกิดปรากฏการณ์สายรุ้งครับ มาชมความสวยงามของน้ำตกวชิรธารแห่งอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ นำมาฝากกันครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง